สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆ ท่านเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะ วันนี้นะคะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กค่ะ เดินทางมานำกันกับช่องบ่าวแพ็กสองคนเนาะค่ะเนาะ กะเป็นโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม กับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก มาขอโชคลาภของงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม บ่มีลมเลย แต่ว่าได้ยินเสียงแต่นกฮ้อง นั่น เอ้า คือจั่งอิหยังแล่นกวกๆ อยู่ทางด้านนั้น เหมือนมีอะไรวิ่ง ด้านหลังศาลปู่ โอ้ สาธุ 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 ลูกหลานมาดี ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ มาขอโชคขอลาภ มาขอพึ่งบุญบารมีกับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะคะ อากาศก็เย็นหนาวเนาะค่ะท่านผู้ชม ขี่รถมานี่จนว่าสั่น แต่ว่าเข้ามาในนี่บ่มีลมเลย ไม่มีลมเลยนะคะ ได้ยินแต่เสียงนกฮ้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมกับทีมงานทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ สำหรับกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องป้าต๋อย และก็ทีมงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆ ขอโชคลาภกับปู่ฤาษีกัดเหล็ก ขอแล้วก็จะรีบกลับนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้นะ ก็คือกลางดง กลางป่าใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือเข้ามาในนี่บ่มีลม มันก็อุ่นขึ้นมาแน่เนาะค่ะ อยู่กลางดง ฮะ เอา เออ อยู่เทิงต้นไม้พุ้นน่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้ยินเสียงอีหยังแล่นขวกๆ อยู่ทางด้านหลังศาล เออ ได้ยินเสียงแล่นขวกๆ อยู่ด้านหลังศาล เมื่อกี้น่ะ ขนคิงลุกเลย
แต่ว่าเข้ามาในนี้คือเงียบมากเลยนะ
ได้ยินแต่เสียงนกฮ้อง นี่เนาะค่ะ เดินทางมากับทางช่องบ่าวแพ็ก ขี่มอไซค์มา ลมก็ลม หนาวก็เย็น เทิงหนาวเทิงเย็น
ใบไม้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าลม
เฮ้ย เสียงอีหยังอยู่ทางด้านนั่น
น่าจะเป็นลมน่าจะมันเป็นลมที่อยู่ข้างบน เออกู
เสียงอยู่ด้านเฮ้ย อิหยังบ่าวแพ็ก
โอ้
เอา
อาจจะเป็นกิ่งไม้ น่าจะกิ่งไม้ครับ
แสดงว่ามีลมอยู่ด้านบน อุ้ย โอ้ย สาธุ สาธุเด้อ ปกติสิมีชาวบ้านเพิ่นมากวาดใบไม้เด้
แต่ว่ามื้อนี้สะอาดอยู่
เอา แต่ว่ากวาดก็บ่เบิดดอกเนาะ เพราะว่าหน้าฤดูใบไม้หล่น เอา มีคนมากราบไหว้ปู่อยู่ตันเนาะ มีคนมาทำความสะอาดด้วยนะคะ เนี่ย ตรงศาลปู่เนี่ย สาธุ สาธุเด้อ เฮ้ย
เบิ่งข้างหลังก่อน
พ่อแม่ไปสำรวจรอบๆ กันนะ เอา เฮ้ย เอา
อะไรอ่ะ
มีหยังอยู่เทิงหลังคา
บ่มี บ่มี บ่มีเด้
เอา คือดังขวบๆ อยู่เทิงหลังคาเมื่อกี้
สังกะสีลั่นบ่
เออ เป็นไปได้
ไม่ใช่สังกะสีที่มันลั่นนะ
อุ้ย ท่านผู้ชม เมื่อกี้แหม
โอ้ย เงียบมากเลย
ได้ยินแต่เสียง บ่ไปนำดอกเด้อ สิอยู่ทางนี้ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก ปกติบ่าวแพ็กก็สิมากับบ่าวไก่ มื้อนี้ก็เลย แต่ว่าได้ยินเสียงอีหยังวะอยู่เทิงหลังคาแหม บ่าวแพ็กก็ว่าบ่มีหยัง บ่เห็นอีหยัง แต่ว่าได้ยินเสียงดัง เฮ้ย เอ้า แม่นหยังอยู่ด้านนั่น โอ้ย ไป บ่าวแพ็กไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน เอา คือมากวาดแปนแท้ อุ้ย ท่านผู้ชม เลขธูปอีหยัง บ่รู้ว่ามี
563
563
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าของใครนะครับ
แต่ว่ากวาดออกอย่างแปนเนาะ จุด
แม่น
กับพื้นเลย
โอ้ย ยังเดี๋ยวเอามาขอของห้อง อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เรามาเตรียมของไหว้นะครับ แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวปู่ฤาษีกัด
เฮ้ย เอ้า อีหยังคือจังอีหยังหล่นตุบลงหั่น ตรงที่ศาลเก่าปู่นั่น
สังกะสีลั่นอีกแล้วอ่ะ
โอ้
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรีบมาจุดธูปบอกกล่าว
ยสาธุสาธุ ไปค่ะท่านผู้ชม
ปู่ฤาษีกัดเหล็กนะคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
ช่องบ่าวแพ็ก Channel แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ ขี่รถมาบ่าวแพ็กบิดมอไซค์ยางแห้งหนาว
หนาว
เออ
พวกนี้เนี่ยผู้ชม รีบขับมาให้มันถึงนะครับถ้าเรายิ่งขับช้ามันก็จะหนาวนานนะผู้ชมนะ
อืม ซีดนะ
เร็วเลย จะได้หนาวแป๊บเดียว
โอ้เปล่าขับมาแล้วให้มันได้หนาวแป๊บเดียว
ถ้าเรายิ่งขับช้านะท่านผู้ชมโอ้โห เย็น นานเลยทีนี้
ปกติบ่าวแพ็กก็จะมากับบ่าวไก่เนาะ
ตั้งแต่
เออ
หนาวครับ
บ่ว่างหนาวเทิงหนาวน้ำหลับบ่อยากอันนี้
มันจะไม่สบาย
โอ้ยแต่ว่านี่ขนาดแพ็กขี่รถมาเนี่ย ตากลมนี่เป็นหวัดเด้นี่ หวัดเล่นงานเลย
อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะท่านผู้ชมนะ ไม่สบายกันเยอะนะครับ
มื้อนี้ก็มี ส้มแอปเปิลขนมหวาน ขนมหม้อแกงนะคะ มากราบไหว้ปู่ฤาษีกัดเหล็กเนาะค่ะ
ค่อนข้างจะเย็นนะครับ
สาธุ
เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะนะครับสังกะสีลั่นเองนะท่านผู้ชมนะ คือไม่มีกิ่งไม้หล่นลงมาเลยอ่ะ นะครับไม่มีกิ่งไม้หล่นเลย
แต่ว่าดังแห้งเด้ ที่แรกแม่ยังคิดว่าไอ้งาไม้งาใหญ่บ่ นึกว่ากิ่งไม้ใหญ่ๆ แต่ว่าตอนเขามาเปิดกล้องอยู่นั่นได้ยินเสียงอิหยังแล่นแล่นโคกๆๆๆอยู่ด้านหลังศาลปู่
หนูวะ
อาจสิแม่น
ช่วงนี้หนูก็เยอะนะ
ได้ยินเสียงแล่นโคกๆเลยแหละ
นั่น เดี๋ยวก็มัน
แต่ว่าหนูหลายอยู่เด้
นั่นโอ้ น่าจะเป็นกิ่งไม้นะตัวนี้นะครับ มองจากข้างบน
เฮ้ย
ถูก
แบบนี้เลย สังกะสีลั่น ดังแบบนี้เลยท่านผู้ชม
เอ้ยอย่าตื่นอย่าตื่นดัง
ดังแบบนี้เลย
รีบจุดธูปบอกกล่าวก่อนนะเพราะว่า
ไว้ด้านนี้ก็ได้หรอกเนาะของไหว สาธุสาธุเด้อปู่ลูกหลานมาดีเด้อบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดตั้งใจมาหาปู่มากราบไหว้นำของมากราบไหว้ปู่พร้อม ทั้งดอกไม้ธูปเทียน
ตัวนี้ก็จะ ขอเซียมซีนะครับแล้วก็ จุดเลขธูปนะครับผม
หนูแท้เลยเพราะว่าได้ยินเสียงยางกอกกอกกอก
ตอนนี้คนเนาะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวปู่ฤาษีกัดเหล็กไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ป้าต๋อยก็ขอ FC ก็ขอคือกันเด้อค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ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 เด้อปู่ฤาษีกัดเหล็ก พร้อมด้วยพระ <coughs> เจ้าที่เจ้าฐานพระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมทั้งบ่าวแพ็ก ก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนบ่ว่าสิเป็นผลไม้ขนมหวานน้ำดื่ม น้ำแดงมาถวายปู่มาเซ่นไหว้ปู่ ฤาษีกัดเหล็ก มื้อนี้ลูกหลานก็ตั้งใจมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ขอ ลูกหลานสิมาขอโชคลาภขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซี ของงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2569 นี้ขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสาร บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีที่ลูกหลานมาขอมื้อนี้ก็ขอให้ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1ของงวดวันที่ 17 มกราคมสิถึงนี้ ขอโชคขอลาภพร้อมทั้ง FC ลูกหลานปู่สุผู้สุคน ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานมาขอปู่มื้อนี้ ก็ขอให้ปู่ดลจิต เอ้ย ดลบันดาล ให้เลขเข้าสามโตตรงๆ ที่ลูกหลานมาขอ ก็ขอสามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ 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 มาขอโชคขอลาภ ตั้งใจมาหาปู่ บ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ ขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่
เดี๋ยวนี้ผม ดูผมจะยกขึ้นมา เด้อปู่ จะได้ไม่ตรงกับเลขท้ายว่านี่มันปู่ก็หยิบให้ลูกหลานนะครับปู่เด้อ กิ่งไม้ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวให้ป้าต๋อยเขย่าเซียมซีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจุดเลขธูปแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าเงียบแฮง
ได้ยินเสียงหมาหอนนะครับ
ได้ยินเสียงหมาหอนบ่
แม่น หมาหอนแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
สาธุ
เอ้า
อีกแล้วครับท่านผู้ชม ศาลเก่านะครับ เดี๋ยวผมปักเลขธูปไว้ตรง
สาธุ
ส้มนะครับ ผมไทย สาธุ
เมื่อกี้นะ
แต่ไม่เห็นอะไรนะท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ป้าต๋อยนะครับ เขย่าเซียมซีท่านผู้ชมนะ
สาธุ สาธุเด้อ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก มื้อนี้ลูกหลานขอเขย่าเซียมซี ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 ปู่คิดว่าตัวใดมันสิตรงเลขท้ายรางวัลที่ 1 ล่ะ ปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ สามไม้เด้อปู่เด้อ สามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ
มาเลยครับหมายแรกครับคุณผู้ชม หมายแรกครับ หมายเลข5ครับ หมายเลข5นะครับผม
ตัวอีกไหมสองไม้เด้อปู่เด้อ มาเทื่อละไม้
หมายที่2ครับท่านผู้ชมครับ หมายเลข8ครับท่านผู้ชม58
58
หมายสุดท้ายครับ
ตัวอีกไม้หนึ่งเด้อปู่เด้อ
ท่านผู้ชม หมายสุดท้ายครับผม หมายเลข9ครับ589 9กับ6ตัวเดียวกันนะครับผม589หรือว่า 586นะครับ
589
โอ้แต่เลขสวยมากครับท่านผู้ชมครับ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้โห
589 586 68พศเนาะพศนี่พศเก่า68สาธุสามตัวเด้อปู่เด้อตรงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อีหยัง
โอ้ แวบไปเลย แวบหายไปข้างหลังเลยเพื่อน
เอาคือวางสั้น
อุ้ย
ตาฝาดบ่เบ้าแพ็กน่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งในกล่องเลย
เอา
หายเข้าไปข้างหลังศาลแล้วเมื่อกี้ คุณผู้ชม
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูในกล้องนะครับ สาธุ
สาธุอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อลูก
โอ้ตกใจหมดคุณผู้ชม
พ่อใหญ่
กูจะหายไปเหมือนอะไรไม่รู้นะโผล่หน้าออกมาแล้วก็ หายเข้าไปข้างหลังเลย
หลังศาลบ่ เห็นหน้าบ่
มันล่างๆ เห็นแวบเดียว
เอา
ปุ๊บเข้าไปเลย
เอาพี่วางสั่นโอ้ยสาธุไว้ขนคิงลุกเลย
ผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะ คือช่วงแต่ก่อนที่ผมมาน่ะตอนมาลุยเดี่ยว เจอนะครับแบบนี้เลย นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปดูในกล้องนะครับเดี๋ยวผมไปย้อนดู นะ ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นอะไร
เฮ้ย
ไปฝั่งนู้นแล้ว
เอา
นี่ไงท่านผู้ชม
โอ้ยเลขธูปไหม้เบิดไป
ยังไม่หมดเลย
เลขธูปยังไม่หมดเลย สาธุสาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อลูกหลานมาดี มาขอเปิงบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทานก็ได้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ ลูกหลาน มาขอโชคลาภเบิ่งเลขธูปแล้วลูกหลานก็สิขอลากลับ บ่รบกวนปู่โดนดอก
เหมือนมีเสียงอะไรเรียกนะท่านผู้ชมนะ แล้วเมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไรเรียกอยู่ข้างหลังนู้น นะอยู่ข้างหลังศาลเลย
คือจะได้ยินเสียงคนย่างล่ะ เหมือนได้ยินเสียงคนเดินนะคะ
เงียบไปแล้ว
นั่น เฮ้ย
คุณผู้ชมครับ
มีสติ มีสติคิดว่างาใหม่
เดี๋ยวเอากล้องไปดูเลยนะครับ
งาใหม่
เดี๋ยวกล่องพาเอากล่องไปเบิ่งเลยไปส่องไฟเบิ่งเลย มาเป็นอหย่างอยู่ข้างหลังนะครับ ระหว่างรอเลขธูปพอดีไปครับคุณผู้ชมครับไป
ค่ะไปค่ะสาธุไปเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อกี้
อยู่ฝั่งนี้เลยแล้วก็หายแวบมาฝั่งนี้
บ่าวแพ็ก ไปเบิ่งกันนะ
แล้วศาลเก้ากันนัดขึ้นเลย แต่ว่าเห็นไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่ว่าแวบๆ อยู่ข้างหลังคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลย
ด้านหลังเด้ เฮ้ย ตกลงอยู่ด้านหลังหรือด้านข้าง
ก็จะไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
เห็นอีหลีแม่นบ่เป็นล่างๆบ่ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ไปเบิ่งเลขธูปไปเบิ่งเลขธูป แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงอีหยังอยู่ทางด้านนี้คือกัน
น่าจะเป็น
มีหยังอยู่หม่องศาลเก่านี่บ่
กิ่งไม้อยู่
เนาะค่ะด้านบนก็มีแต่กิ่งไม้ ทางนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ปกคลุม เฮ้ย โอ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยขนลุกเลย
ครับผม
ขนลุกเลย
นี่นะ
เออ
แล้วตรงนี้ก็
แต่ว่ามีหยังแปลกๆบ่บ่าวแพ็ก
แต่ว่าตรงนี้มันจะมีตัวเลขอยู่เห็นไหม
มีอะไรแปลกๆ
มีตัวเลขอยู่ข้างบน
อ๋อ เฮ้ย กิ่งไม้ เป็นกิ่งไม้แท้เลย
นี่ครับ
แต่ว่ามีสติป้าต๋อยมีสติ
90นะครับตรงนั้น
เนี่ยตรงนี้นะคะ 90
ไม่แน่นะครับ 90
สาธุเด้อ ปังๆเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็ขอให้จงเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้กับ FC ทางบ้านให้ลูกให้หลานพร้อมละ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็ให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อปู่เด้อ ของบ่ดีบ่งามก็ปัดให้หนีไกลๆ เดี๋ยวถ้าไปลุ้นเลขธูปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะว่า เลขธูปที่มาจุดขอกับปู่ฤาษีกัดเหล็กสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเลขธูปยังไม่ได้หมดนะครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวโอ้โหนี่ยังไม่หายเลยเนี่ยโมบาย
แม่นเนาะค่ะ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ปู่เพิ่นก็เป็นตาใจดี เอ้า ไม้อิหยังอยู่นี่ โอ้ย บั้งไฟ นี่บั้งไฟ เพิ่นเอาบั้งไฟมาถวาย นี่เนาะค่ะ บั้งไฟ นี่นึกว่าแม่นไม้อิหยัง แท้ๆเป็นบั้งไฟ บั้งไฟมาถวายปู่
ไกลเลย
ไป เบิ่งเลขธูปนำกันเลยค่ะท่านผู้ชม ไปลุ้นเลขธูปไปพร้อมกันเลย ฟ้าวเบิ่งแล้วก็ฟ้าวกลับ นี่เนาะค่ะเลขธูป แต่ว่าเลขธูปไหม้บ่ทันได้เบิด มือข่อยสั่น
ไปแล้วเนี่ย
ยัง เลขธูปยังไหม้ไม่หมด
มาดูนะ
เฮ้ย อุ๊ย มันมีหยังอยู่ทางด้านนี้
อะไรอ่ะเหมือนถาดนะ
เมื่อกี้เห็นอีหยังแวบๆ
ถาดบ่
โอ้ย ขนคิงลุกแล้วบัดทีนี้
เอาอีกแล้วโคตรเย็นวาบเลยฟังสายเย็นเวิบเลยมัน
เอาสาธุสาธุเด้อปู่ เลขธูปก็คือจังไหม้นานเบิดแท้ โอ้ย ขนคิงก็ลุก เฮ้ย
ใช่ หมดแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ย เอ้า
อุ้ย
บ่าวแพ็กต่อหน้าต่อตาเลย มาได้จั่งใดนั่น
จังหวะ ผมว่าแล้วท่านผู้ชมเนี่ย ฝั่งนี้เป็นเย็นๆ นะ เย็นแปลกๆ
มาได้ยังไงท่านผู้ชม หรือว่ามีหยังบ่อยู่หั่น คันว่าลมก็บ่แม่น
คาดหน่อย มีตัวเลขอยู่นะท่านผู้ชมนะ
มีตัวเลขบ่ ต้องให้บ่าวแพ็กเบิ่ง เพิ่นตาดี
เป็น 093 นะท่านผู้ชม 093
093 ว่าซั่น
เห็นบ่
แม่เฮ้ย แม่ตาบ่ดีเด้อ นะ บ่าวแพ็กว่า 093 ท่านผู้ชม
เป็น 093 นะท่านผู้ชม นั่นเห็นไหม 1093 นะครับ
1093 เนาะค่ะ แต่ว่าข้อยสิเบิ่งเลขธูปนี่ล่ะ เลขธูป
นะ ไหม้หมดพอดีนะครับผม
เลขหยังนั่น
21 ไหม แล้วก็ 3 ไหมท่านผู้ชม 213 นะครับผม นะ ตัวเลขก็ค่อนข้างจะ
เอา 13 เอ้ย ฮะ เฮ้ย
เอ้า ท่านผู้ชม เดี๋ยว พานอยู่ตรงนี้ ไปพุ่นแล้ว
ฮะ แม่นบ่
เศร้า
เอา ท่านผู้ชม
ปัง
เอา เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปก่อน เลขธูปบ่ทันได้เบิ่ง
เลขธูปนะครับ ที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับผม
เลขธูป
213 ครับ
213 3 คือ 8 แท้ 213 หรือ 218
1 กับ 7 พี่น้องกันนะท่านผู้ชมนะ นะ ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม
ค่ะ
ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นี้เท่านั้นนะครับผม
ค่ะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะ
ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับ ผมว่าไม่ปกติแล้ว ไป กลับไป
ไป ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามีหยังแปลกๆ เด้อมื้อนี้
สามตัวตรงๆ นะปู่
จ้ะ ลูกหลานกลับบ้านก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อปู่เด้อ มาขอโชคขอลาภ ก็ให้ได้ดังหมายดังหวังสามตัวตรงๆ บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซี ขอให้เข้าสามตัวตรงๆ เออ บ่าวแพ็กดับเทียนเลย ดับเทียนดับธูปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ในดงในป่า บ่าวแพ็กดับธูปนำ เนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจากเสร็จนี่ลูกหลานก็สิขอลากลับแล้ว เฮ้ย อุ้ย บ่รู้แม่นอิหยังทางนี้
โอเค ไป จบการถ่ายทำแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เป็น channel นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับผมเอาไปเรียนมา
ค่ะ
ก็ไปนี้คนมีเซ็นแล้วนะ channel ก็ต้องเดี๋ยวผมดูนะครับผม แล้วก็แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอไปขอลาไปชมมาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ค่ะ โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไกลๆ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ โอ้ย